บล็อก iman ตัวใหม่ แกน 6 หุน 2,305 นิวตันเมตรที่ 1,650 รอบ เดี๋ยวไปลองดูกัน ยิงน็อตล้อรถบรรทุกออกหรือเปล่าครับ มาถึงก็ไม่ต้องชาร์จแบตมันละครับ มาลองกันเลยครับ บล็อก 22ถอดดุมเพลาล้อรถบรรทุก 10 ล้อครับ โอ้ แรงใช้ได้เลยครับ โอ้แรงใช้ได้ครับ เดี๋ยวมาดูน็อตกันนะครับ ว่ายังไม่เคยมีรอยถอดนะครับ นี่ครับ น็อตยังดินเกาะเยอะๆอยู่ครับ แรงครับแรง แรงใช้ได้เลยครับ ออกเรียบร้อยครับ iman IWX6 ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นมันครับ ตัวนี้ แรงบิด 2,305 นิวตันเมตร รอบ 1,650 รอบนะครับ